ในโอกาสที่ใกล้ถึงปีใหม่ที่กำลังจะมานะคะ ท่านที่กำลังมองหา ของขวัญให้กับคนที่รักหรือคนที่เคารพ ทางมูลนิธิดวงประทีปจัดกิจกรรมระดมทุนผลิตสินค้าเป็นผ้าขนหนูกับสบู่นะคะ เพื่อที่ จะได้ใช้ เป็นงบประมาณในการที่จะช่วยเหลือเด็กยากไร้ และ ในโอกาสวันเด็กที่จะมาถึง เราจะได้ นำเงิน ที่ได้จากการขายผลิตภัณฑ์นี้ ไปซื้อของขวัญให้กับเด็กๆ มาช่วยกันสร้างรอยยิ้มให้กับเด็กยากไร้นะคะเรียนเชิญนะคะปีใหม่วันนี้ สะอาดกายใจอิ่มบุญ ซื้อของขวัญของมูลนิธิมอบให้กับคนที่ท่านรักและเคารพ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ช่วยหนูซื้อหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ